ซื้อมะม่วง น้ำดอกไม้เบอร์ 4ที่ลาดนิยมนนทบุรี
ได้เลยเนี่ย
ลูกใหญ่ๆ
จับมานิ่มไปแล้วอ่ะ
กิโลละ50 บาท วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ที่บ้านพี่โจ๊ก ลูกเขยเตาไล ใช่ป่ะลูกเขยป่ะ
ใช่ใช่ลูกเขยครับ เอาไปน่าชิม
<laughs> ผมรู้จักแต่เตาไล
นี่คือปากตะกร้อสูตรต้น
แล้วคนผู้ชายชื่ออะไรนะ
ไหนอ่ะ
รุ่นน้องผมหน่อยหนึ่ง
ชื่อทิศในทิศปื้ดมั้งนี่
เอาอีกหน่อยตัดอีกครึ่ง
ทิศนายทิศเปิดนะรุ่นพี่อีกคนนึง
ทิศไหนทิศรอดมั้ง ทิศรอดกับรุ่นน้อง มันก็จะอมเปรี้ยวนะ
อร่อย
เป็นไหม
เนื้อหวาน
น่ารักก็ลักษณะเดียวกันน่ะ
คนก็ชอบบางคนอาจารย์สุทินเมื่อวานเอา5-6 โลเอาแบบนี้ทั้งนั้นเลย
อันนี้หวานเลย
ใช่ถ้าสุกข้าวเหนียวจะหวานขนาดไหนพี่คิดดูกันแล้วกัน
นิด
นี่มะม่วงโบราณต้นเก่าแก่โอ้โห
โอ้โหอย่างนั้นน่าจะดี
ที่ดิ
เบอร์ 4
นนะที่ดินนะแบบเหยียบไม่ถูกเลยกระลอกแคะ
อ๋อ
ด้วยความที่ไม่ค่อยได้ไปเข้าไป
เนี่ยแกจัดเลยล่ะ กิโล50
เจ้าของสวนเหรอ
ฮะ
แกจัดเจ้าของสวนเหรอ
<laughs> มะม่วงนี่มะม่วงน้ำต้นไม้ไปซื้อไม่ค่อยเจอแก่ๆหรอก
โอ้ยวัดไผ่
อาทิตย์ก่อนนิดซื้อที่
อย่าไปซื้อเลยนะ ผมเคยกินโอ้โห
อาทิตย์ก่อนซื้อที่ตลาดน้ำไซน้อยอ่ะหน้าวัดไซใหญ่อ่ะ
สวย
อยู่ลึกยังไงเจ้าอุตส่าห์ลง
โหขาวแหง
อันนี้จะกินก่อน
เจอเปรี้ยวอีกต่างหาก
ใช่ที่เลือกเอาอาจารย์จิโร่เลือกเอา
นี่
เอานี่ด้วย อันนี้จะกินเลย
คุณป้ามาท่าฉางกันหน่อยสิคุณป้า แล้วเลือกสีใส่เลย
ชมพู่ก็มีนะ
ไหนอะชมพู่อะ
ชมพู่ อยู่ในสวนพี่แก่
ชมพู่ยังไม่แก่
ไอ้ที่คือมันก็เป็นไม่เสมอนะไอ้ที่แก่
อร่อยเลย
ลูกหนึ่ง 4 โล
ก็ใส่เข้าไปสิว่าไอ้ที่แก่ก็กระลอกเนี่ย
กี่โลแล้ว
4 โลยังไม่4
จด
โลอีกลูกนึง
เอา เมจิกเขียน
ไม่ใช่พี่จะเอาถุงละกี่โลก็จะได้แล้วไง
เอาเมจิกมาเขียน
ลูกหนึ่ง
นะ ไม่จะได้รวมไง
อีกลูกหนึ่งได้
ใส่ไปอีกลูกหนึ่งแอดมันยังไม่ได้4 โล
เออนั่นเอง
ไม่เป็นไรเกินก็แต่ตอนนี้
โลละ 50นะ ยังมีอีกในสวน ใครต้องการมาซื้อได้ เนี่ย แกจัดเลยอ่ะ ขนาดสุกกว่าตะกร้อยังมีเปรี้ยวนิดเดียวยังไม่ถ้าไม่มีอ่ะ
ก็ยังไม่ได้อยู่ดี
ยังไม่ได้อีก
ขาดนิดนึง
กี่โล
4 โล
นี่เจ้าของสวนเนี่ย
กี่โลจดไว้นะ
บอกเอาเมจิกมาเขียน
เฮ้ยผมไม่มีแต่ปากกาอะไรไว้บอร์ด
เอาจดใส่กระดาษก็ได้ว่าถุงไหนเท่าไหร่เท่าไหร่
นี่3 โล
เมื่อกี้เท่าไหร่
ไว้บอร์ดมันลบ
นี่4
เมื่อกี้สี่
ใส่ ถุงเท่ากันมันก็ตามง่าย
แต่นี่ 3 โลกว่าคิดแค่3 โล
เอานี่3 โลเมื่อกี้4 โลอันนี้ 3 โลเอา
3 โล 3 โล
7 โลแล้ว
7 โล
อันนี้จะกินก่อน
นี่2 โล
9 โลอ่ะ
โอ้ยพอแล้วกี่ร้อยแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง500เลย
ตังอยู่24 บาท
450
เท่าไหร่
450
450เหรอ
9 โล
ลูกนี้ก็สุกนะจะแถมไป
ไม่เอา
เขาแถมให้ไงไม่เอาไง
ไม่ค่อยไอ้นั่นไม่ค่อยจะ
9 โล 450
ตังค์ในรถ
กินไปแล้วครึ่งกิโล
แล้วมีที่ใส่เปล่าวะ ก็แท่งมาแหละ
นะ